โอ้น้องอ้อยเขียดได้เยอะมากอ๋อ
ผู้ใดตายเป็นเขียดอีอันนี้
ปลา
เขียดเขียดเขียด
เมื่อไรแล้วว่าบ่
ไหน วันนี้เดินทั้งวันทั้งคืนเป็นยังไงบ้างคุณน้อง
เลิศค่ะ
สนุกไหม
เขียดนาก็เต็มคลองค่ะ
เขียดนาก็เต็มคลองเลยเนาะโอ้ยค่ะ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 เต็มคลอง
ดูคลองหน่อยนะคะ
โอ้คลองใหญ่มาก
ดูครับ
ดูครับดูเขียดนะครับ ดูเขียดนะครับ ดูเขียดนะ
นี่แมง
ดูโอ้ยอันนี้ก็ใช่ย่อยเด้อ
โอ้ออกมาให้
โอ้ออกมาอันนี้ก็ดีโอ้ออกมาแล้วอันนี้ก็ดี
บอกก็ได้ตั้งหลาย
หลายเนอะเฮ้ยแมงก็ได้หลาย เออ
คำสั่งอยู่กับห้าง
โอ้ มาเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม
อ้อยสิ
สกอร์เปียนเล็กล็อก สกอร์เปียนเล็กล็อก เล็กล็อก
เอาเปลี่ยนมา
สกอร์เปียนเล็กล็อก สกอร์เปียนเล็กล็อก สกอร์เปียนเล็กล็อกโอ้ดูหางเขาสิหางเขาโก่งหาง ส่องเขียดนะครับ ส่องเขียดกลางคืนนะครับ มาส่องแมงด้วยนะครับส่องแมงด้วยนะครับ นี่แมง แมงนะครับ จุ๊บ ปลาตุ๊กแกน้อยเนาะอุ้ยเขียด อุ้ย จุ๊บ เขียดน้อยก็มีนะ เขียดน้อยเนี่ยนุ่นนะ เขียดน้อยมี จุ๊บ นี่ เขียดน้อยได้3 ตัว จุ๊บ โดดหนี นางโดดหนี นางโดดหนี จับนางไม่ทัน เอ้า จับนางไม่ทัน จับนางไม่ทัน นางโดดหนี นี่เขียดน้อย เขียดน้อย มันมีแต่มันไม่เยอะ นี่หาจานเขียดน้อย
หนูไม่เห็นเขียดน้อยสักตัว
เหรอ อันนี้อะไรเขียดนาหรือเปล่าใบตอง โอ้โห
นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่
ไหนไหน
นี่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 
ไหน ไหนไหนไหน
นี่นี่
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ้วนๆเนาะแมงจีนายเนาะแมงจีนายเนาะไม่ใช่แล้ว ได้เสยอยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่บอกว่าที่ไหนจะได้เยอะ <laughs> ไม่บอกว่าที่ไหนจะได้เยอะ ไม่บอกว่าที่ไหนจะได้เยอะนะครับ ไม่บอกว่าที่ไหนจะได้เยอะ
อย่าถามนะ
อย่าถามนะใช่ไหม
ห้ามถาม
ห้ามถาม
เพราะคุณจะไม่ได้คำตอบ
ใช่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 คุณจะไม่ได้คำตอบ คุณจะไม่ได้คำตอบ นก นกบินโอ้ยนกบินโอ้ยนกบินโอ้ยนก นกบิน
ไฟอะไรเนี่ยไฟไอ้นี่ไอ้ตัวนะ
นี่สิเขียดน้อยเขียดน้อยไม่ใช่เขียดนาอืมนี่หืมกระโดดหนี ดูที่ตัวนี้จะกระโดดหนีไหมเอ่ยอุ๊บได้อยู่ ได้อยู่หืม
บ้านเห็นผู้บ้า
อืม
เขาจะมั่วไปขอผู้เจ้าเขา
เออขอพระเจ้าเขา ขออนุญาตซ่อนเด้อนี่แหละ
น่าแล้วเขาซ่อนที่บอก
อืม
ลูกเขียด
หมูบนะจ๊ะเขียดนาเขียดนาตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กเขียดนาตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กครับมันโดดมา มันโดดจึงมาเลย กระปูก็มีเด้กระปูก็มีตัวผู้เจ๊จ้อยมีเอาละไปอยู่พ้นเหรอฮะหืมอืมไปเถอะเป็นจริงเป็นจัง
หมู่คนหาเม้นโอ้ผู้สาว
จึ๊บจุ๊บแมงสดิ้งแมงสดิ้งตอนนี้ก็จะคั่วนะครับนำแมลงที่ได้มาไปคั่วนะครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อย ที่ฉันจะคั่วหรือฉันจะต้มเลยเนี่ยใส่น้ำเยอะจังเลย โอ้ฉันใส่น้ำเยอะเกินไป เหมือนกับต้มเลยท่านผู้ชม ใส่แมลง ที่ไปก้านมานะครับ ใส่น้ำเยอะเกินไปท่านผู้ชมกลายเป็นต้ม นี่คั่วครั้งแรกเลยนะเนี่ยปกติมีแต่แม่คั่วนะ ส่วนผมมาคั่วนี่น้ำท่วมทุ่งเลย โอ้ อันนี้ไม่ใช่คั่วแล้วอันนี้มันเป็นแกงแล้วนี่ท่านผู้ชม <laughs> มันเป็นแกงแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นแกงแล้วนะครับ เอาน้ำใส่เยอะเกินไป มันเป็นแกงครับท่านผู้ชมแทนที่จะคั่วแมลงกลายเป็นแกงครับ โอ้ มันกลายเป็นแกงครับ มือใหม่หัดคั่วนะครับ มือใหม่หัดคั่วแมลงกลายเป็นแกงครับใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำเยอะเกิน จะตักออกก็ไม่ทันฮ่าฮ่าฮ่า จะตักออกก็ไม่ทัน คนไม่เคยทำครัวก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คนไม่เคยทำครัวก็เป็นอย่างนี้ครับ อุ้ยหอมมาแล้วแฮะ คือผมไม่ชอบทอดนะ มันมัน ผมชอบกินอาหารที่เป็นธรรมชาติคือพวกต้ม พวกนึ่ง พวกคั่ว พวกเนี้ยครับ พวกทอดแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันมีมันนะครับ